ท่านประธานในพิธีดรมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ นำผ้าไตร เครื่องสักการะบูชาองค์พระบรมธาตุพนมพร้อมด้วยข้าราชการ ผู้มีเกียรติ ของจังหวัดนครพนมมายังแท่นบูชา เครื่องสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมบริเวณลานธรรมมณฑลพิธี ในเช้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับจากนั้นท่านประธานในพิธีได้วางผ้าไตร ท่านผู้มีเกียรติ การบรรเลงลายดนตรีพื้นเมืองจากวงโปงลางโรงเรียนธาตุพนมที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้ เป็นล ศรีโคตบูรณ์ ซึ่งเป็นชื่อของอาณาจักรอันเก่าแก่ณบริเวณลุ่มน้ำโขงแห่งนี้ครับโดยมีองค์พระบรมธาตุพนม เป็นศาสนสถานศูนย์กลาง ของอาณาจักร
ครับขณะนี้ท่านประธาน ในพิธี ได้ มายังเต็นท์พิธีสงฆ์แล้วนะครับ ครับขบวนฟ้อนรำตามมาด้วยนะครับขบวนฟ้อนรำตามมาด้วย ขณะนี้ท่านประธานไปยังเต็นท์พิธีสงฆ์นะครับ ท่านที่ติดตามคณะก็เข้าไปร่วมในพิธีเต็นท์สงฆ์นะครับหลังจากที่คณะฟ้อนรำของเราได้เดินมาถึง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะเริ่ม ทำพิธีทางด้านศาสนาโดยท่านประธานจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในลำดับต่อไปนะครับ
ครับ
ขณะนี้ขอให้ขบวนนางรำทั้งหกชุดได้เดิน มายังบริเวณหน้าพระธาตุพนมก่อนนะครับ
ครับคุณครูปิยพงศ์ครับตอนนี้ขอให้นางรำทั้งหก ชุดการรำนะครับเคลื่อนขบวนในเวลาขณะนี้ด้วยนะครับ เคลื่อนขบวนเลยนะครับนางรำ ครับหลังจากท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติ ได้วางเครื่องสักการะบูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณ ด้านหน้าที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นการฟ้อนรำ เข้ามาอย่างมณฑลพิธี โดยเริ่มจากการแสดงชุดรำตำนานพระธาตุพนม โดยอำเภอธาตุพนม และถัดจากนั้นนะครับจะเป็นชุดรำสีโคตบูรณ์โดยอำเภอปลาปากและอำเภอศรีสงคราม ชุดการแสดงที่สามรำผู้ไทย โดยอำเภอเรนูนครและบ้านแพง ชุดที่สี่รำหางนกยุงโดยอำเภอเมืองนครพนมและอำเภอนาทม ชุดที่ห้ารำไทยย้อโดยอำเภอท่าอุเทน อำเภอโพนสวรรค์และอำเภอนาว่า และชุดที่หกรำขันหมากเบ่ง โดยอำเภอนาแกและอำเภอวังยาง หลังจากนางรำทั้งหกชุดได้เคลื่อนเข้าสู่ขบวนและเตรียมความพร้อมด้านใน องค์พระธาตุพนมด้านในวัดพระธาตุพนมนะครับ เราจะมีการปิดถนนโดยการ ยกสแตนเชียร์ที่นั่งนะฮะมาปิดเพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้รับชมการแสดง นะครับโดยสามารถนั่งบนสแตนเชียร์ได้นะครับในขณะนี้นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ นะครับได้ นำขบวน จากโรงเรียนมัธยมในสังกัดสพมนครพนมพร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการยอดชายพ่อหลอนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพนม อัญเชิญเครื่องสักการะ นำขบวนนางรำมายัง มณฑลพิธี ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะลูกหลานนักเรียนเยาวชนคนรุ่นใหม่ ภาษาอีสานเอ่นว่าผู้สืบห้อยพอต่อห้อยคู่กับคุณครูปิยพงศ์ครับสืบห้อยพอต่อห้อยคู่ นะครับเป็นการเฮี้ยนหูอนุรักษ์สืบสานประเพณีหีดข้องแต่เก่าแก่ การฟ้อนนี้ก็ถือเป็นอัตลักษณ์หนึ่งของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะครับที่มีเชื้อชาติชาติพันธุ์อันหลากหลายประดิษฐ์ประดอยท่าลำเป็นอัตลักษณ์ของตนเองแต่ละชาติพันธุ์ให้มีความสวยงามและโดดเด่นประดิษฐ์ประดอยท่าลำและมีการจัดสร้างชุดเสื้อผ้านะครับโดยอาศัยความรู้องค์ความรู้ทางวิชาการให้เป็นอัตลักษณ์ของตนเอง และนับเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่มีชาติพันธุ์นะครับที่ถูกบรรจุไว้และนับเนื่องถึงเก้าชาติพันธุ์นะครับในจังหวัดนครพนม เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของทุกภาคส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคชุมชน สถานศึกษาพ่อแม่ลูกเต้านักเรียนเฮาครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ผู้ที่จะเป็นกำลังหลักของสังคมในอนาคต ท่านสังเกตไม่ว่าจะเป็นนางรำผู้ฟ้อนเองก็ดี หรือว่าผู้บรรเลงดนตรีก็ดีทั้งดนตรีพื้นเมือง ดนตรีปี่พาทย์ก็เป็นลูกหลานนักเรียนเยาวชนคนรุ่นใหม่ นี่คือกำลังหลักของจังหวัดนครพนมในอนาคตครับ จังหวัดนครพนมเฮา ให้ความสำคัญกับลูกเต้าเยาวชน เมื่อ นางรำได้เคลื่อนขบวนมายังมณฑลพิธีแห่งนี้นะครับก็จะได้จัดลำดับขบวน ครับ หกชุดการแสดงให้พร้อมเพรียงเป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ออกจากบริเวณมณฑลพิธี สถานที่ที่จะใช้รำบูชาองค์พระธาตุพนมในเช้านี้ นะครับ เครื่องแต่งกายสีเขียวที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ น่าจะเป็นฟ้อนหางนกยุงนะฮะ ซึ่งในการรำหางนกยุงก็จะมีหางนกยุงจริงๆประกอบด้วยนะครับ ถือว่าเป็นบุญนะครับคุณครูปิยพงศ์ครับก็ผมก็จะเรียกคุณครูปิยพงศ์ว่าเป็นคุณพ่อนะครับท่านเป็นปรมาจารย์เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ ทำหน้าที่พิธีกรพิธีการ งานรำบูชาพระธาตุพนมมาทุกปีนะครับ ซึ่งท่านก็จะบอกว่าสิ่งที่เราทำ ทุกปีทุกปีนี้เป็นบุญนะครับเป็นบุญถือว่าเป็นบุญการร่วมแรงร่วมใจกันอย่างนี้เรียกว่าบุญ ภาษาอีสานจังได้เอ่นว่า บุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแจง บ่หอนแหกแบ่งใดคือไม่พากา คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม บ่หอนไปอิ่มท้องเขาปุ่นผู้บ่กินซะแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับและ เครื่องแต่งกายสีดำคลิปสีแดงที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ที่กำลังเข้าสู่มณฑลพิธีคือการ ฟ้อนรำในชุดฟ้อนสีโคตบูรณ์นะครับเครื่องแต่งกายก็จะบ่งบอกอัตลักษณ์ นะครับของแต่ละชาติพันธุ์ได้อย่างดีนะครับ และที่กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับที่เห็นอยู่ทางด้านหลังกระโน้นนะครับก็คือการฟ้อนขันหมากเบงนะครับ บริเวณที่เราท่านทั้งหลายได้ประกอบพิธีสำคัญอยู่ในเช้านี้ครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด มือเพ่งออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ ครับซึ่งเราเรียกว่า ลานธรรมะ ซึ่งเป็นที่ใช้ประกอบกิจกรรมสำคัญต่างๆของวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารและพี่น้องชาวอำเภอธาตุพนมพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม และย้อนกลับไป นานกว่านั้นบริเวณแห่งนี้ เป็นที่ตั้งของอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ และบริเวณที่เรายืนอยู่ก็เรียกว่าภูกำพร้าหรือดอยกัปปนคีรี เหตุที่เรียกว่าภูกำพร้านั้นเป็นเนินเป็นโนนสูงขนาดย่อมย่อมเตี้ยๆโดยไม่มีเจ้าของ ไม่มีผู้ใดครอบครองจึงเรียกว่าภูกำพร้า ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาสนสถานอันสำคัญยิ่ง นั่นก็คือ องค์พระธาตุพนม ซึ่งภายในบรรจุพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกหัวอกของพระพุทธเจ้า สิได้เฮ้า ได้ล่ำลึกระลึกถึงคำสอนขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นตถาคต แม้พระองค์จะปรินิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี แต่คำสอนของพระองค์ยังอยู่ การฟ้อนรำฟ้อนถวยถือเป็นหนึ่งในการร่วมแรงร่วมใจกัน ได้มารวมกัน ทำในกุศลและเจตนาอันดีงาม และได้รำลึกถึงคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ณบริเวณพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ ครับชุดที่เข้าสู่ มณฑลพิธีลานกิจกรรมแห่งนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ก็คือการฟ้อนขันหมากเบง และที่กำลังเข้ามานะครับด้วยชุดสีคราม หรืออีกอย่างก็เรียกสีน้ำเงิน นะครับโดยมีคลิปสีแดง นะครับแม่หญิงนะครับหรือผู้หญิงนะครับก็จะมีผ้าสีขาวพาดอยู่บนไหล่บนบ่า นะครับนั่นก็คือพี่น้องคงจะรู้จักกันดี ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญยิ่งในการแสดงต่างๆให้พี่น้อง ทั่วจังหวัดนครพนมหรือพี่น้องทั่วประเทศได้รู้จักในชุดฟ้อน ผู้ไทยของพี่น้องชาวอำเภอเรณูนคร ไม่แปลกที่จะพูดว่าหรือไม่ผิดที่จะพูดว่าฟ้อนเรณูผู้ไทยของพี่น้อง ชาวอำเภอเรณูนครถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์การฟ้อนอย่างหนึ่ง ของจังหวัดนครพนมและการฟ้อนรำทุกชุดที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง นะครับของวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมครับ อาณาจักรอันเก่าแก่ ศรีโคตรบูรณ์แห่งนี้ครับตามตำนานเมื่อพุทธศักราชแปด มีการก่อสร้างพระสถูปอุโมงค์พระมหากัสสปะเถระเจ้าได้นำกระดูกส่วนหัวอกของพระพุทธเจ้าเหาะมาทางอากาศ ยังภูกำพร้าแห่งนี้ครับ มีพระยาพร้อมกันห้าพระองค์หรือเจ้าเมืองทั้งห้าพระองค์ได้ร่วมกันก่อสร้างพระสถูปอุโมงค์ ซึ่งต่อมาภายหลังเราเรียกว่าองค์พระธาตุพนม เป็นที่ประดิษฐานกระดูกส่วนหัวอกของพระพุทธเจ้า โดยมีพระยานันทเสนครับเจ้าเมืองศรีโคตรบูรณ์แห่งนี้ เป็นพระยาลำดับที่หนึ่ง พระยาลำดับที่สองคือพระยาสุวรรณพิงคาระเจ้าเมืองหนองหานหลวงหรือจังหวัดสกลนคร ลำดับที่สามพระยาคำแดงแห่งเมืองหนองหานน้อยจังหวัดอุดรธานี ลำดับที่สี่พระยาจุลนีพรหมทัตแห่งเมืองเว และลำดับที่ห้าพระยาอินทปัตแห่งเมืองพระนคร ได้ร่วมกันก่อสร้างพระสถูปอุโมงค์ ซึ่งเป็นสถานที่บรรจุกระดูกส่วนหัวอกของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่กำลังเข้ามาอยู่ในขณะนี้คือการฟ้อนไทยยอ พี่น้องทางอำเภอท่าอุเทน อำเภอโพนสวรรค์และอำเภอนาว่าครับ
ค่ะสำหรับจังหวัดนครพนมของเรานะคะก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมเนื่องจากว่าจังหวัดนครพนมเองค่ะเป็นจังหวัดที่มีชนเผ่านะคะในกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ถึง เก้าชาติพันธุ์นะคะ ก็จะมีนะคะชนเผ่าไทยย้อ มีกะเลิงมีผู้ไทย นะคะ
ครับ ขออนุญาตเสริมคุณครูสมหญิงนะครับ ท่านได้นำเรียนข้อมูลชนเผ่าทั้งเก้าของจังหวัดนครพนมนะครับซึ่ง ลำดับแรกนะฮะลำดับที่หนึ่งคือไทยย้อนะครับ เป็นออกเสียงเป็นตัวยอนะฮะของคนทางอีสานของเรา ลำดับที่สองคือผู้ไทย ลำดับที่สามคือไทยแสก ลำดับ ที่สี่คือไทยอีสาน ลำดับที่ห้าคือไทยโซ่ ลำดับที่หกคือไทยกะเลิง ลำดับที่เจ็ดคือไทยข่า ลำดับที่แปดคือไทยพวน และลำดับที่เก้าที่ได้ขึ้น บัญชี สู่มาตรฐานล่าสุดของวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมคือชนเผ่าไทยตากนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะท่านมาที่นี่ค่ะท่านจะได้ชมความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่แสดงออกทั้งทางด้านการแต่งกายและการร่ายรำนะคะท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะที่มาร่วมพิธีรำบูชาพระธาตุพนมของเราในวันนี้ค่ะเราใช้คำว่ารำบูชานะคะไม่ใช่รำบวงสรวงนะคะเพราะว่าเราถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ท่านไม่ใช่ ไม่ใช่ เรียกว่าพูดผีนะคะจึงไม่ใช้คำว่าบวงสรวงใช้ว่ารำบูชาพระธาตุพนมค่ะ
นางรำทั้งหมดซ้ายหันครับ แล้วก็จะได้นางพับเพียบเพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะครับ ผู้รำทั้งหมดนั่งครับ ขณะนี้นะครับพระเดชพระคุณประธานสงฆ์หลวงพ่อใหญ่ท่านพ่อพระธรรมวชิรโสพล พร้อมคณะสงฆ์นะครับ ก็จะได้ประกอบพิธีสงฆ์นะครับเป็นเบื้องต้น นะครับการถวายเครื่องสักการะองค์พระธาตุพนม เมื่อ พิธีกรศาสนพิธีพร้อมแล้วขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณท่านพ่อ ท่านเจ้าคุณ พระธรรมวชิระโสพล ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบนมัสการท่านพระเถระนุเถรา ทุกรูปนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในขณะนี้นะครับการเคลื่อนขบวน เครื่องบูชาองค์พระธาตุพนมได้เข้ามาสู่บริเวณพิธีแล้วนะครับกับผมใคร่ขออนุญาตนะครับได้กราบเรียน พิธีดำเนินการต่างๆดังต่อไปนี้ กราบเรียนนะครับท่านดรมณพรเจริญศรี ประธานในพิธีด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ท่าน วันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ที่เคารพและแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ขณะนี้นะครับทุกอย่างพร้อมแล้ว